เจ้าสาวที่คาดหวังจะมีวันที่สวยงามที่สุดในชีวิต แต่ในนาทีสุดท้าย เจ้าบ่าวกลับยกเลิกงานแต่งงานเพราะภรรยาเก่ากลับมาหลังหายไป 45 ปี สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณไม่สามารถหยุดติดตามได้ เขาจะเลือกใคร ความรักใหม่หรือความสัมพันธ์เก่า ความจริงที่เธอค้นพบจะทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลาย อย่าพลาด เจ้าสาวช็อก เจ้าบ่าวยกเลิกงานแต่งในนาทีสุดท้าย เพราะภรรยาเก่ากลับมาหลังหายไป 45 ปี ท้องฟ้าในวันแต่งงานสดใสเปล่งประกายแสงแดด เจ้าสาวยืนอยู่ที่แท่นบูชาพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข แต่ในขณะที่เสียงเพลงเริ่มบรรเลงเจ้าบ่าวกลับยืนอยู่ห่างออกไป เขาไม่ได้มองมาที่เจ้าสาวเลยสักนิด เจ้าสาวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ใจเธอเต้นแรงเหมือนกับการพลาดบางสิ่งที่สำคัญ เธอสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างจากทางประตู ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง เธอมองเขาและรับรู้ได้ทันที นั่นคือภรรยาเก่าของเจ้าบ่าว เขาไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงแต่ยืนเงียบและหันไปมองที่เธอ เจ้าสาวหันไปหาชายที่เธอรัก คำพูดของเขาหยุดการหายใจของเธอ เราต้องยกเลิกงานแต่งงาน เขาพูดเสียงต่ำ ทุกอย่างเหมือนหยุดลงในชั่วขณะ ความเงียบกลืนกินทุกเสียงในห้อง เจ้าสาวมองเขาด้วยความตกใจ ทำไมถึงทำแบบนี้ เธอไม่เข้าใจเลย เขาเพียงแต่ยืนเงียบ ในขณะที่ทุกคนในห้องต่างมองมายังพวกเขา เจ้าสาวหันไปมองภรรยาเก่าของเขา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสงสัย เธอรู้สึกเหมือนทั้งสองคนกำลังทดสอบเธอ เหมือนว่าทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อในวันนี้จะหายไป เจ้าบ่าวเดินไปหาภรรยาเก่า เขาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าสาวยิ่งสงสัย ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่พวกเขา เสียงของการหายใจหนักๆเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในที่สุดเจ้าสาวตัดสินใจ เธอหันหลังและวิ่งออกจากห้อง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม การแต่งงานที่เธอฝันถึงมาตลอด ตอนนี้เหลือเพียงแค่ความว่างเปล่า เสียงของการเปิดประตูดังขึ้น แต่แล้วก็มีเพียงความเงียบ เจ้าสาวยังคงวิ่งต่อไป ไม่คิดที่จะหยุด เพียงแต่หันกลับมามอง ขณะที่ทุกอย่างที่เธอรู้จักกำลังแตกสลาย เจ้าสาวยังคงวิ่งต่อไปในท่ามกลางความมืด เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องไปทั่วทางเดิน มันเหมือนกับการหนีจากฝันร้ายที่ไม่สามารถหลบหนีได้ เธอพยายามหาทางออกจากความรู้สึกที่กำลังจะกลืนกินเธอ ขณะที่วิ่งไปข้างหน้า ภาพของเจ้าบ่าวและภรรยาเก่าของเขายังคงติดตา ทุกคำพูดที่เขาพูดไม่หลุดจากหูเธอ ฉันยังรักเธอแต่เธอกลับมาแล้ว คำเหล่านั้นเหมือนจะตามหลอกหลอนเธอ เจ้าสาวหยุดอยู่หน้าประตูใหญ่ เธอพยายามดึงหายใจให้ลึก แต่ก็ยังรู้สึกหายใจไม่ออก มันเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนไปเร็วเกินไป เธอไม่รู้จะทำอะไรต่อไป น้ำตาของเจ้าสาวยังคงไหลลงมาอย่างไม่หยุด เธอไม่สามารถควบคุมมันได้อีกแล้ว ในตอนนั้นเองเสียงของฝีเท้าเบาๆดังขึ้น เธอหันไปและเห็นเขา เจ้าบ่าวยืนอยู่ที่นั่น ดวงตาของเขามีแต่ความเจ็บปวดและความเสียใจ ขอโทษ เขาพูดเสียงเบา มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่เจ้าสาวไม่ได้ตอบ เพียงแต่ยืนอยู่ตรงนั้น รอคอยคำตอบที่เธอไม่รู้ว่าจะได้รับจากเขาหรือไม่ แล้วเจ้าบ่าวก็เดินเข้ามาใกล้ เขาก้มหน้าลงและพูดอีกครั้ง เธอคือคนเดียวที่ฉันรัก เจ้าสาวยืนมองเขาอย่างงุนงง โลกของเธอในตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจเจ้าสาวยังคงยืนนิ่งในความเงียบ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด เธอต้องการคำตอบที่ชัดเจน แต่ทุกคำพูดของเขากลับเป็นแค่คำขอโทษและการอธิบายที่ไม่พอเพียง เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้เธอ มือของเขาสัมผัสที่แขนเธออย่างเบาๆ มันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิด เขาพูด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่ในแผนของฉัน เจ้าสาวมองหน้าเขาด้วยความสงสัย แต่ทำไม เธอถามเสียงสั่น ทำไมถึงปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นขนาดนี้ น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เธอเชื่อในความรักของเขากำลังพังทลาย เจ้าบ่าวนิ่งไปสักครู่ แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เธอไม่เคยรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับภรรยาเก่าของเขา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเมื่อหลายสิบปี เธอหายไปเพราะเหตุผลบางอย่าง เขาพูดเสียงหนัก และตอนนี้เธอกลับมาเพราะความผิดที่ฉันเคยทำในอดีต เจ้าสาวมองเขาในความเงียบ เธอเริ่มเข้าใจมากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถรับมันได้ทั้งหมด ทำไมถึงตอนนี้ เธอถาม ทำไมต้องเป็นวันนี้ เจ้าบ่าวไม่ตอบ เพียงแต่ยืนมองเธอด้วยความเจ็บปวดในดวงตา เธอเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังแยกตัวออกไป เหมือนกับว่าเขากำลังตัดสินใจที่จะเลือกอดีต แทนที่จะเลือกอนาคตกับเธอ เจ้าสาวหันหลังและเดินไปทางประตู แต่มือของเจ้าบ่าวจับข้อมือของเธอ ขอโทษ เขาพูดอีกครั้ง แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับเธอ น้ำตาของเธอไหลไม่หยุด เธอสั่นสะท้านและก้าวออกไปจากห้องนั้น ความรักที่เคยหวังว่าจะเป็นนิรันดร์ ตอนนี้กลายเป็นแค่ความทรงจำที่เจ็บปวดเจ้าสาวก้าวออกจากห้องไป หัวใจของเธอหนักอึ้งเหมือนกับหินก้อนใหญ่ ทุกสิ่งที่เธอเคยฝันถึงกำลังแตกสลาย เสียงฝีเท้าของเธอดังแผ่วเบาในทางเดินที่มืดมิด เธอไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ใจของเธอเรียกร้องให้ห่างจากที่นี่ จากทุกสิ่งที่เคยเป็นความสุขในชีวิตของเธอ เธอเดินไปจนถึงประตูใหญ่ของบ้าน มองออกไปยังท้องฟ้าที่มืดและว่างเปล่า ในขณะที่เธอกำลังจะเปิดประตู เสียงของเจ้าบ่าวดังขึ้นจากข้างหลัง อย่าไป เขาตะโกน แต่เจ้าสาวไม่หันกลับไปมอง เธอเพียงแต่ยืนนิ่งและสูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็เปิดประตูออกไป ในที่สุดเจ้าสาวก็เดินออกมา ท่ามกลางความมืดที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่ในใจของเธอรู้ดีว่า เธอต้องหาทางเริ่มต้นใหม่ หาทางที่ไม่ต้องพึ่งพาความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้อีกต่อไป เธอเดินออกไปจากชีวิตของเขา แต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน เพียงแค่รู้ว่าเธอจะต้องเข้มแข็ง และทำตามทางที่เธอเลือกเอง เพราะความรักที่แท้จริง คือการรักตัวเองให้มากพอ ที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เจ้าสาวเดินต่อไปในความมืด ร่างของเธอค่อยๆกลายเป็นเงาในทางเดิน เธอรู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวที่เธอก้าวออกจากที่นั่น คือการก้าวเข้าสู่อนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ลมหายใจของเธอยังคงไม่สม่ำเสมอ แต่ในหัวของเธอกลับเงียบสงบขึ้น เหมือนกับการปล่อยทุกสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเธอไว้ เธอก้าวไปข้างหน้าแม้จะไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่าเธอมีพลังที่จะควบคุมชีวิตของตัวเอง ในความมืดที่ล้อมรอบตัวเธอ เธอพบความชัดเจนในใจ ความรักที่เธอเคยใฝ่ฝันไม่ใช่แค่การรอคอยใครสักคน มันคือการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง การยอมรับว่าบางครั้ง สิ่งที่เราต้องการมากที่สุด คือการปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ เสียงของรถยนต์ที่ขับผ่านไปทำให้เธอตื่นจากความคิด เธอหันไปมองและเห็นโลกภายนอก โลกที่ยังคงหมุนไปแม้ในยามที่เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งพังทลาย เธอยิ้มให้กับตัวเอง ไม่เพียงเพราะเธอเลือกเดินจากไป แต่เพราะเธอกลับค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง เจ้าสาวยืนอยู่ที่ขอบถนน เธอมองเห็นอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า และรู้ว่าเธอจะต้องก้าวไป เพื่อค้นหาความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องอาศัยใครอื่น เพราะเธอมีตัวเองที่เพียงพอ และเธอก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ในแบบที่เธอเลือกเอง เจ้าสาวยืนนิ่งอยู่กลางถนน ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าเธอ ท้องฟ้าที่มืดครึ้มเริ่มแสดงแสงของดวงดาว และในยามที่เธอรู้สึกเหมือนจะล้มลง ความมั่นคงในใจของเธอกลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เธอรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องมีใคร ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอดีต และไม่ต้องรอให้ใครมาเลือกทางเดินให้เธอ เธอสามารถกำหนดอนาคตของตัวเอง ได้ตามที่เธอต้องการ เธอเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้า ทุกก้าวที่เธอก้าวไป เหมือนกับการทิ้งทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น ความเจ็บปวดจากความรักที่สูญเสีย เริ่มเบาบางลงในทุกย่างก้าว เธอเดินไปในท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในใจเธอกลับรู้สึกถึงความชัดเจน เธอจะสร้างชีวิตใหม่ ชีวิตที่เธอไม่ต้องพึ่งพาความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่จะเป็นชีวิตที่เธอรักตัวเองอย่างแท้จริง ยามเช้ากำลังจะมา แสงแรกของพระอาทิตย์เริ่มส่องแสงลงมาบนโลก เจ้าสาวยิ้มให้กับตัวเอง เธอรู้ว่าอนาคตของเธออยู่ในมือของเธอเอง และมันจะเป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ และสร้างความสุขที่แท้จริงจากข้างในตัวเธอเองแสงแรกของพระอาทิตย์ค่อยๆส่องลงมา สร้างเงาอ่อนๆบนถนนที่เธอกำลังก้าวเดินไป เจ้าสาวรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เริ่มแผ่เข้ามาในหัวใจ มันไม่ใช่แค่แสงจากดวงอาทิตย์แต่เป็นแสงจากภายในตัวเธอเอง เธอก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว และทุกครั้งที่เธอก้าว เหมือนกับเธอกำลังละทิ้งทุกสิ่งที่เคยยึดติด สิ่งที่เคยทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่เพียงพอ ตอนนี้ไม่สำคัญอีกต่อไป เธอรู้ว่าเธอมีค่าในตัวเอง เธอหยุดมองไปที่ท้องฟ้า ความเงียบที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความหวัง เธอเห็นอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า และมันไม่ใช่แค่อนาคตที่สวยงาม แต่มันคืออนาคตที่เธอสามารถสร้างมันขึ้นเอง เจ้าสาวสูดหายใจลึก และรู้สึกถึงความกล้าในตัวเองที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้า พร้อมที่จะสร้างชีวิตใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น แต่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและการยอมรับตัวเอง ในขณะที่เธอเดินต่อไป เธอรู้ว่าเธอได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว ไม่ใช่การรักใคร แต่คือการรักตัวเองให้เต็มที่ และการให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ การเดินบนเส้นทางที่เธอเลือกเอง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่ออนาคตที่เธอสามารถควบคุมได้เจ้าสาวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกก้าวที่เธอก้าวไปเหมือนกับการทิ้งความเจ็บปวดทั้งหมดที่เคยเป็นภาระ ในที่สุดเธอก็รู้ว่าทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าขาดหาย ตอนนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอเดินผ่านท้องถนนที่คุ้นเคย แต่ทุกสิ่งดูแตกต่างออกไปในตอนนี้ เหมือนกับโลกนี้เปิดโอกาสใหม่ๆให้เธอได้สัมผัส เธอเริ่มมองเห็นความสวยงามในสิ่งเล็กๆรอบตัว ดอกไม้ที่บานอยู่ข้างทาง เสียงนกร้องที่แสนไพเราะ และแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาอุ่นๆบนใบหน้าเธอ เจ้าสาวหยุดอยู่ตรงมุมถนน เธอมองเห็นผู้คนที่เดินผ่านไปมา ชีวิตที่ยังคงดำเนินต่อไป ในขณะที่เธอค้นพบสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเลือกที่จะรักตัวเองและไม่ยอมให้ใครมาเป็นตัวกำหนดเธอ เธอรู้ว่าเธอได้เริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่ต้องการคำขอโทษหรือการยอมรับจากใคร เธอได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง และสร้างชีวิตที่เธอภาคภูมิใจ ในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอรู้ว่าการเดินทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญกับมัน พร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันจะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เธอมองไปที่อนาคตที่ยังคงไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรในเส้นทาง เพราะเธอรู้ว่าเธอสามารถสร้างมันขึ้นเอง และเธอก็จะไม่ยอมแพ้เจ้าสาวยืนอยู่ท่ามกลางโลกที่แสนวุ่นวาย แต่เธอไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เธอเริ่มรู้สึกถึงพลังที่เธอเคยหลงลืม พลังที่อยู่ในตัวเอง พลังที่ไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร เธอมองไปข้างหน้า และเห็นเส้นทางที่เธอต้องเดิน เส้นทางที่อาจไม่เคยมีใครเดินมาก่อน แต่นั่นคือสิ่งที่เธอเลือกที่จะทำ ไม่ต้องมองย้อนกลับไปอีก แค่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ทุกครั้งที่เธอหันไปมองรอบตัว เธอเห็นโลกในแง่ใหม่ ไม่ใช่แค่โลกที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความผิดหวัง แต่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และโอกาสเหล่านั้นจะรอเธออยู่ รอให้เธอค้นพบและใช้มันให้เต็มที่ เจ้าสาวหยุดมองท้องฟ้าอีกครั้ง ทุกๆอย่างดูสงบลงในใจเธอ เธอเริ่มรู้สึกถึงความสัมพันธ์กับโลกภายนอก กับชีวิตที่เธอจะสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่แค่ชีวิตที่ถูกวางแผนไว้ แต่เป็นชีวิตที่เธอจะเลือกเดินเอง ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ไม่ว่าทางที่เธอกำลังก้าวเดินจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เธอก็รู้ว่าเธอจะไม่หยุด เพราะเธอมีความเชื่อในตัวเอง และความรักที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือความรักที่เธอมีให้ตัวเอง ในที่สุดเจ้าสาวก็หยุดเดินไปข้างหน้า เธอยืนอยู่ที่จุดหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด แต่ไม่สำคัญเพราะเธอได้เลือกเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและความมั่นคงที่มาจากภายใน เธอมองไปยังวิวที่เปิดกว้างอยู่ข้างหน้า ท้องฟ้าที่สดใสและแสงแดดที่อบอุ่นราวกับการต้อนรับใหม่ ทุกสิ่งรอบตัวเธอเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และในขณะนั้นเธอก็รู้ว่าเธอไม่เคยแข็งแกร่งอย่างนี้มาก่อน เจ้าสาวหันไปมองไปข้างหลัง แต่ครั้งนี้เธอไม่เห็นความเจ็บปวดและความสูญเสียที่เคยตามติด มันไม่อยู่แล้วเพราะเธอได้ปล่อยมันไป เธอจบทุกอย่างที่เคยเก็บไว้ในหัวใจ และตอนนี้เธอกำลังเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง ทุกย่างก้าวของเธอที่ก้าวไปข้างหน้า เป็นการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอไม่ได้ต้องการคำยืนยันจากใคร แค่การรักตัวเองและเดินไปในเส้นทางที่เธอเลือก เพื่อสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และการเติบโตที่แท้จริง ในที่สุดเจ้าสาวรู้ว่าเธอไม่เคยต้องการความสมบูรณ์แบบ แค่การเป็นตัวของตัวเอง และรักในสิ่งที่เธอเป็น เธอก้าวเดินต่อไปในโลกที่เธอสามารถควบคุมได้ ท่ามกลางทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยังคงรอเธออยู่ และเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยความกล้าและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด